คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ
คุณยาจะมาเล่าถึงสามประสบการณ์หลอนสั้นๆเกี่ยวกับผีในครอบครัวเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสิบสามปีที่แล้วครับ ชื่อเรื่องนี้เลยผีปู่มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามกับสายของคุณยากันเลยครับสวัสดีครับคุณยา
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณยาตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
แถวบางพลัดค่ะ
อยู่แถวบางพลัดนะ คุณยากับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะครั้งแรกเลย
แล้วปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ทั้งสองอย่างค่ะ
ฟังสดนี่จบรายการไหมฮะ
ไม่จบค่ะหลับก่อน
<laughs> จบ
ไม่เคยจบสักวัน
หลับประมาณสายที่เท่าไหร่
สายที่สายแรกก็ไปแล้วค่ะ
สายแรกก็ไปแล้วนะ <laughs> เออแค่สวัสดีก็ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เออนะฮะเดี๋ยวนะถามก่อนคุณยาตอนนี้คุยโทรศัพท์กับผมแบบไหน
อ่าเปิดลำโพงอยู่ค่ะ
อ่าปิดลำโพงดีกว่า เพราะว่าถ้าเปิดลำโพงคุยอ่ะเดี๋ยวปลายเสียงมันจะหายมันเป็นการเดี๋ยวมันจะตัดเสียงรบกวนไง
ได้ค่ะ
เอออย่างนี้ดีกว่าแจ๋วเลย มาคุณยาครับมาว่ากันถึงสามประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นเมื่อสิบสามปีที่แล้วเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเรา
ใช่ค่ะ
ยังไงเรื่องนี้ผีปู่ที่ว่านี้คุณยา
ก็เป็นประสบการณ์ที่ ไม่อาจจะไม่ได้น่ากลัวมากนะคะแต่เหมือนกับก็คือเจอแล้วแบบว่าก็ช็อกช็อกอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ตอนที่เจอช่วงนั้น
ครับ
จะเป็นทั้งหมดเอ่อเป็นสี่เรื่องสั้นแทนนะคะเพราะตอนแรกมีแค่สามแต่เหมือนเพิ่งได้เรื่องใหม่มาเรื่องหนึ่ง
อืมอืมแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณปู่หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเกี่ยวกับปู่หมดเลย
เออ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 
ทั้งเรื่องค่ะจะมีทั้งหมดสี่ part ด้วยกันนะคะ
ครับ
อันนี้หนูเริ่มเล่าเลยนะคะ
ได้เลยจ้า
ได้ค่ะ เริ่ม part แรกก่อนนะคะใน part แรกค่ะต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อตอนหนูอายุประมาณเอ่อ สิบสามปีที่แล้วอะค่ะก็คือตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณป
ครับ
หก
อืม
ต้องบอกก่อนว่าเอ่อ ปู่อะค่ะเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ดุ แล้วก็เป็นมีระเบียบของเขาอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนหนูจะมี นิสัยหนึ่งคือการชอบปีนเข้ามาที่บ้าน
อืม
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนค่ะก็เลยแบบเวลาพักเที่ยงก็จะแวะมาที่บ้านแบบบางทีปู่ก็อยู่บ้านเข้าปกติถ้าวันไหนปู่ไม่อยู่บ้านก็ปีนเข้าบ้าน
อืม
ต้องบอกก่อนว่าบ้านหนูค่ะอยู่กันสามคนก็คือมีปู่มีย่าแล้วก็มีหนู
ครับ
บ้านจะเป็นบ้านสองชั้นค่ะ แล้วก็วิธีการเข้าก็คือหนูจะเข้าทางชั้นสองคือปีนบ้านเข้าไป
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็หรือไม่ก็
โอ้ร้ายร้ายเอาจริงๆว่าก็แสบเหมือนกันนะนะอ่ะ เออเออ
<chuckles> ก็คือดื้อคนหนึ่งเลยค่ะก็คือแบบปีนบ้านเข้าแบบ
เออเออเออ
สุดๆค่ะตอนนั้นคือดื้อมาก
ครับครับ
เข้าชั้น สอง บ้าง เข้าห้องน้ำบ้างแหละ ถ้าเขาล็อกบ้านก็ล็อกเข้า
อืม
ปีนเข้า
ครับ
ใช่ค่ะ แต่เหมือนกับปู่เขาเห็นว่าแบบ เฮ้ย ทำอย่างงี้ไม่ถูกนะ แบบ
ครับ
เข้าบ้านอย่างงี้ไม่ได้นะ มัน เดี๋ยวมันซ้ำรอยโจรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เป็นห่วง แล้วก็เดี๋ยวตกลงมาทำยังไง อย่างเงี้ย ก็โอเค ก็ไม่ได้สนใจก็ปล่อยผ่านไป
ครับ
ในช่วงนั้นค่ะ ที่ปู่แกบด ที่ปู่แกยังอยู่ค่ะ คือแกก็มีอาการป่วยของแกอยู่แล้ว แล้วก็
อืม
หลังจากนั้นไม่นานค่ะ แกก็เสีย
ครับ
ด้วยโรคมะเร็งของแก ก็ทางบ้านค่ะ ก็ได้จัดวิธีการทางศาสนาปกติ ก็คือสวด สาม วัน แล้วก็เตรียมเผา
อืม
วันเผาอะค่ะ ก็สัปเหร่อหรือทุกคนน่ะค่ะ ก็คือให้หนูเนี่ยขึ้นไปดูหน้าคุณปู่ก่อนที่จะแบบเผา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดูกันปกติ
ครับ
แล้วก็เผาเรียบร้อย เสร็จปั๊บ ก็จบการเผาแล้วค่ะ ก็คือต้องไปต่างคนต่างกลับบ้าน
อืม
แล้วเหมือนหน้าเมรุน่ะค่ะ เขามีความเชื่อว่า เอ่อ น้ำมนต์ที่วางไว้หน้าเมรุ ก็คือเหมือนกับล้าง ม ล้างไม้ล้างมือเพื่อไม่ให้เห็นวิญญาณกลับบ้าน หรือว่าจะเจอสิ่งไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย หลังจากมาจากงานศพแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเหมือนทุกคนคือล้างกันหมด ยกเว้นหนูที่ไม่ได้ล้าง เพราะว่าห่วงเล่น
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ได้ล้าง ก็เลยแบบโอเค ช่างมันเถอะคงไม่มีอะไรหรอก แล้วผ่านไปประมาณตอนช่วง สามทุ่ม ค่ะ ก็ทุกคนก็คือกลับบ้านกันหมดแล้ว หนูก็ได้กลับบ้านกับญาติ สักพักหนึ่ง พอถึงบ้านแล้วอะค่ะ ย่าเขาน่ะบอกว่า "เฮ้ย ลืมกุญแจไว้ในบ้านทำยังไงดี?"
ครับ ครับ
เขาก็ให้หนูช่วยงัด งัดนั่นนี่นู่น เอ๊ะ งัดไม่ได้ ทำไงดี
อืม
เหลือทางสุดท้ายคือการปีน ซึ่งจริง ๆ แล้วหนูไม่อยากปีน เพราะว่าหนูเคยแบบบอกกับปู่ว่า เออ จะไม่ปีนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันจำเป็นต้องปีน
ครับ อืม
ก็เลยโอเคไม่เป็นไร ปีนก็ได้
คุณยาคุณยาไปกดปุ่มอะไรเข้าไปแล้วคุณยา <laughs> คุณยา คุณยาไปกดปุ่มอะไร เออกดปุ่มตัวซ้อน คุณยาไปแล้ว <laughs> เออ น่ะกำลังจะปีนเลย น่าจะไปโดนปุ่มอ่ะ ตอนแนบหูอะนะครับ <laughs> น่าจะหูไปโดนปุ่มอะไรสักปุ่มหนึ่ง โทรไม่ติดซะด้วย ติดแต่ไม่รับ ติดแต่ไม่รับหรือไม่ติด <laughs> หรือว่าแกยังเล่าอยู่ คุณยาแกยังเล่าอยู่ <laughs> เออ กำลังจะแบบเออไม่ปีนก็ได้ไม่ปีนกำลังจะปีน รับปากว่าจะไม่ปีนกำลังจะปีน เอาติดนะนะโทรติดด้วยนะ แต่ไม่ได้รับสาย น่าจะไปโดนปุ่มอะไรเข้าไปแล้วล่ะคุณยา ที่มือถืออะ อ่ะรับแล้วโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค อ่ะได้กลับไปที่สายคุณยายอีกทีคุณยา
ค่ะ
ไปไหนมา
อ๋อพอดีเมื่อกี้สายเข้าค่ะแม่โทรมา
อ้าว
ลืมบอกเขาว่าจะมาเล่าเรื่องนี้ไม่ได้บอกเขา
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคผมก็เอ๊ะหายไปไหนเอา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 ต่อถึงตอนปีนนะ
ได้ค่ะถึงตอนที่ว่าจะปีน
อาจ้าจ้า ใช่ใช่
ต่อเลยนะคะ
อ่าอ่าจ้า
ก็คือเหมือนพอหลังจากกลับจากงานศพแล้วค่ะก็คือจะกลับมาบ้านแล้วคือเป็นช่วงเวลาสามทุ่ม
อ่า อ่า
แล้วเหมือนกับทุกคนในบ้านคือ ลืมกุญแจไว้หมดเลย
อ่า
แล้วเหลือทางเดียวคือการต้องปีนบ้าน
อ่า
ก็ดูซิว่าใครเหมาะกับการปีนบ้าง ตอนนั้นจะมีลุงอยู่มีหลานแล้วก็มีย่าแล้วก็มีหนู
ครับ
แต่เหมือนหุ่นทุกคนเนี่ย ไม่มีใครสามารถปีนได้นอกจากหนูแล้ว
อืม
ก็เลยโอเคปีนก็ได้ แต่เหมือนหนูก็เลยไปปีนเข้าทางห้องน้ำแทนแล้วมันเตี้ยไม่ได้สูงมาก
อืมอืม
ก็ปีนทางเข้าห้องน้ำไปค่ะ
ครับ
ต้องบอกกันเขาว่าบ้านหนูอะค่ะแบ่งเป็นสามห้องนะคะ จะมีห้องน้ำติดกับห้องครัวค่ะแล้วก็ห้องกลาง
อืม
แล้วก็หน้าบ้านที่ย่าเขาอยู่ข้างนอกค่ะ
ครับ
โอเคพอพอหลังจากที่หนูแบบ ปีนเข้าห้องน้ำแล้วเดินผ่านมาในครัว
อ่า
ผ่านเปิดไฟปกติ
ครับ
ผ่านมาห้องกลางเปิดไฟจังหวะที่หนูอ่ะจะเดินไปเปิดไฟเอ่อเปิดประตูข้างหน้าค่ะ
อืม
หนูเห็นเป็นเหมือนเงาคน ยืนอยู่ในบ้านหน้าประตู
ครับ อืม
ก็เลยเอ๊ะ เลยสงสัยว่า ตรงนั้นน่ะมันคือ แสงจากหน้าต่าง
อืม
หรือว่าแสงจากที่อื่นหนูก็เลยพยายามมองหาก่อนว่ามาจากไหน
ครับ
ก็เลยมองดูเอ๊ะหน้าต่างก็ปิด
อืม
ผ้าม่านก็ปิด แล้วแสงอะไร สักพักหนึ่งค่ะแสงที่เห็นนะคะเริ่มเหมือนเป็นรูปร่างเงาคน
อ่า
เดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้านก็เลยงงว่าเอ๊ะแล้วทำไมถ้าอยู่ในบ้านทำไมถึงไม่เปิดประตูล่ะ
ครับ
ทำไมถึงให้เคาะเรียกตั้งนานไม่เห็นแบบเปิดประตูให้หรือแบบถ้ารู้ว่าเออไม่มีกุญแจก็น่าจะเปิดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ก็สงสัยเอ๊ะใครก็เลยยืนดูพักหนึ่งอะค่ะ
อ่า
รู้สึกว่าเงาคนมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น
ครับ
แล้วก็ก็เลยเอ๊ะมอง อยากรู้ว่าเป็นใครก็เลยมองตั้งแต่หัวจดเท้าอะค่ะ
อืม
จังหวะที่หนูมองไล่จากหัวไปเท้าอะค่ะ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม
อืม
เงาตรงนั้นไม่มีขา หนูเริ่มแปลกใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีขาล่ะ
อ่า
หนูก็เลยเอ๊ะหรือว่าเราตาฝาด
อ่าอ่า
ก็เลยขยี้ตาแป๊บหนึ่ง แบบ เฮ้ย ถ้างั้นน่ะ บ้านก็ล็อกอยู่
อ่า
ทุกคนอยู่ข้างนอกหมด แล้วใครอะ แล้วคนที่อยู่หน้าเป็นใคร แล้วขาไม่มี
ครับ อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยสิ่งที่เจอคืออะไรอะ ก็เลยแบบยืนคิดอยู่สักพักหนึ่งค่ะ
อืมอืม
เหมือนช็อกไปแล้วอะค่ะ ตอนนั้นแบบ
ครับ
จะถอยหลังไปข้างหลังบ้านดี หรือจะเดินไปข้างหน้าดี
อืม
เหมือนกำลังคิดอยู่ค่ะ สักพักหนึ่งก็เอ๊ะทำไมเสื้อมันดูคุ้นๆจัง
ครับ
แต่ตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรค่ะ ก็เลยแบบเออคงไม่ไม่ไม่ใช่หรอกมั้ง สักพักหนึ่งค่ะ ก็เลยเอ๊ะรู้สึกว่าย่าก็ตามนะแล้วๆเปิดประตูหรือยังเปิดให้หน่อย
อืม
เหมือนผีก็กลัว
อืม
ย่าก็ด่า ก็เลย
อืม
ตัดสินใจยกมือไหว้แบบ แล้วก็เดินทะลุร่างนั้นไปค่ะ
ฮะ
ใช่ เพราะว่าด้วยความที่กลัวย่าด่ามากกว่า ก็เลยแบบ เอาไงดี
เดินเดินทะลุร่างที่รู้ว่าเป็นผีอะเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือกัดฟันเดินไปเลย
อ่า
ใช่ ก็เลยเก็บความสงสัยไว้ตอนจนตอนเช้าอะค่ะ
อ่า อ่า
ตอนช่วงตักบาตรอะค่ะ เหมือนเหมือนกับหนูก็ไปเปิดประตู
อ่า
แล้ว หันไปสังเกตเหมือนเหลือบไปเห็นบนหน้าต่าง
อ่า
เออบนประตูบ้านอะค่ะวงกบแล้วก็จะมีรูปแขวนอยู่
อ่า
ปรากฏว่า รูปที่แขวนข้างบนอะค่ะ คือรูปของคุณปู่
อ่า
แล้วชุดที่เขาใส่อะ มันคือชุดเดียวกันกับชุดในโรงที่เขาใส่ตอนที่หนูดูวันนั้นเลยค่ะชุดเดียวกันเป๊ะเลย
ครับ อ่า
หนูก็เลยแบบอ้าว่าแล้ว
อ่า
คุ้นๆแล้วก็เลยเล่าให้ย่าฟังว่าเออเนี่ยเจอปู่นะแบบอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วไม่ล้างมือล้างไม้เหรอฮึ
อ่า อืม
เขาบอกสมหน้าไม่ล้างมือ
อืม
ก็เลยเจออย่างนั้นแหละเขาก็ขำกันยกใหญ่
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้คือเรื่องแรกที่หนูเจอมาคือเรื่องนี้
ก็แสดงว่าเราไม่กลัวผีถูกไหม
ถามว่ากลัวไหมเอ่อ
อ่า
ไม่ค่อยค่ะ
อ่าโอเคอ่ะอ่าไม่กลัวผีก็เข้าใจได้อืม คุณย่า
อันนี้คือ part แรกจบไปแล้วนะคะ
อาจ้าจ้า
นี่หนูต่อ part สองแล้วนะคะ
ได้เลยจ้า
part สองค่ะ จะเป็นใน part เอ่อหลังผ่านมาแล้วสามปีอะค่ะ
อ่า
จะเป็นช่วงที่เหมือนหนูเข้ามาเรียนต่อที่กรุงเทพ
อืม
แล้วก็ต้องมาอยู่กับอา
ครับ
เหมือนเหมือนคอนโดอาค่ะ ก็คือจะเป็นสามสองห้องนอนสองห้องน้ำจะมีห้องนึงคือห้องใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัว
อืม อ่า
ตอนนั้นอยู่กับหลานแล้วก็อยู่กับคุณย่ากับ
อ่า
อาด้วยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นอาทำกับข้าวอยู่ในครัว แล้วก็มีหลานเขาบอกว่าเออเนี่ย พี่ยาพี่ยาพาไปอาบน้ำหน่อยสิแบบไม่อยากไปคนเดียวเลยอ่ะกลัวห้องเนี้ยแบบไม่อยากไปคนเดียวหรอกทำไมล่ะ
อืม
ไม่รู้สิกลัวไม่อยากเข้าห้องเลยอ่ะพาไปหน่อยได้ไหม
อืม อืม
หนูก็เลยบอกว่าไม่เอาอ่ะไปที่พี่อยากไปไปเลย แล้วเหมือนหลานสาวหนูค่ะเขาก็เลยงอน
อืม
ไปก็ได้เขาก็เลยเดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวแล้วก็เดินเข้าห้องใหญ่ไป
ครับ
ผ่านไปห้านาทีค่ะได้ยินเสียงกรี๊ดจากห้อง
ครับ ครับ
แล้วออกมาบอกว่าพี่ยาคุณตาอยู่ในห้อง คุณตาอยู่ในห้อง กลัวกลัวตาอยู่ในห้อง
อ่า อ่า
แล้วก็ว่าเอ๊ะตาไหน คุณตาไง คุณตาที่ตายไปแล้วอ่ะอยู่ในห้อง
อ่า
หนูก็เลยแบบอ้าว จริงเหรอ
อา
สักพักหนึ่งค่ะแต่ว่าเขาโวยวายอยู่ค่ะเหมือนกับน้องหนูก็สติแตกไปแล้ว อาค่ะเขาได้ยิน เขาก็เลยเดิน เดินมาแล้วบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังซิ
ครับ
น้องหนูค่ะเล่าให้ฟังว่าจังหวะที่เหมือนกับเปิดประตูเข้าไปในห้องใหญ่อะค่ะ แกเห็นเหมือนคนอะค่ะใส่ชุดสีฟ้า
อืม
กางเกงสีกากี
ครับ
เหมือนที่หนูเจอเป๊ะเลยค่ะนั่งอยู่บนเตียงนอน
อืม
หันหลังให้เขา แล้วเหมือนกับ หันหน้ามายิ้มให้ให้หลานหนูอะค่ะ
อืม
หลานก็เลยตกใจก็เลยวิ่งมาข้างนอกก็เลยสภาพเป็นอย่างนั้น
อืม
เหมือนพออารู้แล้วค่ะอาก็เลยโมโหก็เลยเดินเข้าไปในห้องแล้วบอกแล้วบอกปู่ว่า พ่อมาทำไมที่เนี่ยหลานกลัวนะ
อืม
ทำไมมาแบบนี้ล่ะ นิสัยไม่ดีเลย พอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บค่ะก็คือเหมือน
อืม
ตาก็คือก็คือที่เรียกว่าปู่ค่ะคือเขาหายไปแล้ว
อืม
ใช่ค่ะหนูก็เลยต้องพาแบบพาหลานนะคือไปอาบน้ำปกติก็คือจะไม่มีใครเจอแล้ว
อืม ครับ
แต่เหมือนเรื่องมาจากมาพีคตรงที่ว่า มันจะมีช่วงหนึ่งค่ะที่อาเขาจะ เอาพระมาทำความสะอาดช่วงปีใหม่
อืมอืม
หนูก็ทำความสะอาดปกติ สักแป๊บนึงไปเห็นขวดโหลอันนึงเป็นขวดแก้วค่ะ
ครับ
ถามว่าเออเนี่ย ขวดนี้ใส่อะไรเหรอคะ อาก็เลยบอกว่าอ๋อกระดูกกระดูกปู่กันไง
อืม
อาถามว่าอ้าวใส่ไว้ไหนอะก็ไว้ในห้องใหญ่ไง ก็เลยแบบอืมไม่น่าล่ะ
อืม
ทำไมหลานถึงเจออยู่ในห้องใหญ่เพราะว่าอาเขาอะค่ะเขาเอากระดูกของคุณตาค่ะ
อืม อื ม
ที่เผาแล้วค่ะใส่ไว้ในขวดและโหลแก้วแล้วเอาไว้ในห้องนอนใหญ่
ครับ ครับ
ใช่ค่ะคือห้องที่หลานหนูเจอนั่นแหละก็คือเพราะว่ากระดูกของปู่เขาเอามาเก็บไว้แล้วไม่ได้บอกใคร
อา อา
ใช่ค่ะ
แต่หลานก็ไม่รู้แต่หลานรู้มีความรู้สึกว่ากลัวห้องนี้
ใช่ค่ะเหมือนเขามีความรู้สึกกลัวกลัวอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะกลัวมากๆหนูก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร
อา อา อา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  ครับ อืมอืม ครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือ part สองของจบแล้วนะคะ
อืม
part ที่สามค่ะจะเป็น part เอ่อ ล่าสุดค่ะคือปีที่แล้ว
ครับ
จะเป็น part ของย่านะคะ
อา
ต้องบอกกันค่ะว่าตอนย่ากับปู่เขาสาวๆอะค่ะเขาจะชอบแกล้งกันเวลาเขานอนเขาชอบเขี่ยตีนกันแบบเขี่ยคือให้โกรธให้โมโหแหละค่ะ
อืม
แต่เหมือนพอแกเสียไปแล้วค่ะ ก็ไม่มีใครแกล้งแกแล้ว
ครับ
มันจะมีอยู่คืนนึงค่ะ แกเล่าว่าแกอะนอนอยู่ แล้วรู้สึกเหมือนมีคนมาเขี่ยที่ตีนแก
อา
แกก็เอ๊ะสะบัดตีน ใครเนี่ยก็สะบัดตีนไปแล้วพักหนึ่งแกรู้สึกว่ามือมันคุ้นๆจับที่ขาแกแกสะดุ้งตื่นเสร็จปั๊บแกก็
อืม
เลยโทรหามาที่มาที่หนูค่ะว่าเฮ้ย
อืม
เจอผีหลอกอะทำไงดีไม่รู้ใคร
ครับ
หนูก็เลย นึกย้อนแล้วว่าอ๋อคนที่แกล้งอย่างเงี้ยมีคนเดียวก็คือปู่เขาชอบแกล้งกันตอนสาวๆหนูก็เลยแบบไหนย่าเปิดลำโพงสิ
อืม อืม ครับ
เขาถามมาทำไมเออเปิดลำโพงเถอะจะเปิดจะเล่าให้ฟัง
อืม
พอแกเปิดลำโพงแล้วค่ะหนูก็เลยพูดใส่ลำพูดใส่มือถือไปว่า ปู่ทำอะไรอ่ะ ย่ากลัวแล้วแบบเนี้ยไม่ต้องมานะ
อืม อืม
ใช่ค่ะเหมือนตั้งแต่นั้นมาค่ะปู่ก็คือไม่มาหาย่าอีกเลยเพราะว่าโดนหนูดุไป
อา อา
ใช่ค่ะ
ครับดุปู่ที่เป็นผี
ใช่เพราะว่าเหมือนปู่เขาจะรักหลานทุกคนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะฟังอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบค่อนข้างจะเชื่อฟังมาก
อาๆๆ อาๆ อา ครับอืม
แต่กับย่าเขาไม่ฟังหรอกเขาก็อย่างนั้นแหละค่ะ
อืม
โอเคค่ะอันนี้คือ part สามจบแล้วนะคะ
ครับ
part สุดท้ายค่ะ
อา
part นี้หนูเพิ่งเจอเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วค่ะน่าจะเดือนตุลาเดือนนี้เลย
ครับครับ
ต้องบอกกันว่าเออตอนนั้นนะคะหนูมีไป outing ที่บริษัท
อืม
กลับก็คือกลับจากภูเก็ตอะค่ะก็คือมันเหนื่อยมากพอมาถึงกรุงเทพแล้วค่ะก็คือมันถึงช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วคือมันดึกมากมันหารถกลับไม่ได้
อา อา
หนูก็เลย แบบทำยังไงดีกลับแท็กซี่ก็กลัวจะกลับรถเมล์ก็ไม่มีต้องรอจนต้องรอตีห้าอีก
ครับ
แล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะบอกเออเอางี้ไหมล่ะนอนกับพี่ไหมล่ะคืนนึงนอนกับพี่ก่อนไหมเช้าค่อยไป
อืม
เพราะแกก็เคยมานอนที่แกก็เคยมาหาพี่แล้วนี่ที่เนี่ยนอนได้หรือมั้งนอนเถอะ
ครับ
หนูก็เลยโอเคได้ค่ะเดี๋ยวนอนด้วยก็ได้รอรถรอตอนเช้าค่อยไปอะไรเงี้ย ก็เลยเก็บของไปนอนบ้านเขารอเช้าค่ะ
อืม อืม
ตอนนั้นประมาณตีสองครึ่งค่ะหนูก็โอเคเก็บข้าวของแล้วก็ต่างคนต่างแยกกันนอนค่ะก็คือจะมีห้องนอนสองห้องบ้านสองชั้น
ครับ
พี่คนแรกก็คือนอนห้องแรกของเขาแล้วก็ห้องที่สองคือห้องของเขาอีกห้องหนึ่งค่ะเป็นห้องน้องชายที่แบบไม่ค่อยมีใครใช้
อืม ครับ
หนูก็เลยนอนห้องนี้ แล้วเหมือนกับว่า ทุกคนก็คือแบบเก็บของกันหมดแล้วหนูก็เก็บเสร็จแล้วก็เข้านอน
อืม
ตอนนอนอยู่อะค่ะเหมือน กึ่งหลับกึ่งตื่นอะค่ะรู้สึกว่า มีคนนะคะมาดึงที่ขา
อืม อืม
ก็เลยเอ๊ะ คิดไปเองหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ายังไงหนูก็เลยหลับต่อ พอหลับไปแล้วค่ะเหมือนฝันฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ มาไล่ออกจากห้อง
อืม
บอกว่า ออกไปนะจากห้องเนี้ยไม่ให้อยู่นะไม่ให้นอนที่นี่นะ
อา อา
ออกไปแล้วเหมือนในฝันนะคะหนูก็วิ่งหนีคนเนี้ยค่ะ ออกมานอกบ้าน
ครับ
แล้วเหมือนกับ พอเหมือนเหมือนในฝันนะวิ่งหนีค่ะหนูก็เลยสะดุ้งตื่นแบบเอ๊ะทำไมฝันมันเหมือนจริงจัง
อา
ก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรก็เลยนอนต่อไปพักนึง จังหวะนอนต่ออีกรอบสองอะค่ะเหมือนรู้สึกว่า มีคนมาดึงแขนอีกแล้ว แต่เอ๊ะแบบ
อา
คิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าเรายังไง ก็เลยนอนไปพักนึงค่ะพักนึงเขาก็ชากแขนอย่างแรงเลยหนูก็หันไป
อืม
เจอผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ใส่เสื้อผ้าแบบเก่าๆผมยาวรุงรังค่ะปิดหน้ายืนอยู่ปลายตีนหนู
ครับ
แล้วชี้หน้ามาที่หนูแล้วบอกประมาณว่า
อืม
ออกไปนะไม่ให้อยู่ที่นี่
อืม
ใครให้มานอนที่นี่ออกไปไม่ให้อยู่นะ
อืม
เหมือนตอนที่เขาพูดคำนี้มาค่ะคือหนูก็แบบ เหมือนโดนผีอำอะค่ะคือทุกอย่างคือ
อา
เกร็งกันหมดเลยมือเท้าคือแบบ
อืม
เฮ้ย นี่สิ่งที่เจอคืออีกแล้วใช่ไหม
อืม
ก็เลยแบบ ฮะ ยังไงดีจะหันซ้ายไปก็เหมือนกับทุกอย่างคือตัวแบบมันแข็งไปหมดเลยค่ะ คือมันขยับไม่ได้
อืม อืม
จะร้องให้ใครช่วยก็ร้องก็ช่วยไม่ได้ ก็เลยแบบเอายังไงดี ก็ยืนมองเขาบ่นว่าแบบบ่นไม่ให้นอนห้องที่นี่ค่ะ ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ เอายังไงดี ผีก็ชี้หน้า
อืม
แล้วแบบกลัวก็กลัว ร้องก็ร้องไม่ได้ ทำยังไงดี
อ่า
เหมือนจังหวะนั้นนะคะ คือสวดมนต์
ครับ
แต่เหมือนเขาก็ไม่ไปสักทีนึง เขาก็ยืนจ้องหน้าอยู่งั้นแหละยืนจ้องงั้นแหละแบบ
ครับ
เอ๊ะ ทำยังไงดี ทำไมถึงไม่ไปสักที
อืมอืมอืมตกลงทำไงดี
เหมือนหนูสุดท้ายค่ะก็เลยเอ๊ะแบบ
อืม
เฮ้ยปู่กลัว กลัวกลัวมากเลยอะ
อ่าอ่า
มาช่วยที กลัวมากๆ อยู่ไหนเนี่ย
อ่า
โยนมาช่วยที กลัวมากๆเลย เหมือนพอสิ้นคำนี้ไปแล้วอะค่ะ
ครับ
ปู่เขามาจริงๆค่ะ
อ่า
เหมือนเขามาทะลุหน้าต่างมาปุ๊บ แล้วก็ยืนขึ้นมาแบบเหมือนประจันหน้ากันสองคนนะคะ แล้วก็ชี้หน้าผีผู้หญิงคนนั้นบอกว่า
ครับ
มึงออกไป
อ่า
อย่ามายุ่งกับหลานกู มึงออกไป
อืม
แล้วเหมือนพอปู่พูดไปแล้วอะค่ะ ไอ้ผีผู้หญิงค่ะ เหมือนเขาก็เริ่มถอยๆห่างไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินทะลุประตูออกไปเลยอะค่ะ
ครับ อืม
เหมือนพอผีเขาไปแล้วค่ะ หนูก็หันหน้าไปฝั่งซ้ายที่แบบปู่เขามา
ครับ
เขาก็ยิ้มให้
อ่า
แล้วเขาก็หายไปอีกคนนึง
อ่า อ่า
หนูก็เลยลุกขึ้นนั่งได้ค่ะ แล้วแบบก็เลยไม่นอนยันเช้าเลย
อ่า
พอเหมือนผ่านไปแล้วค่ะ ก็คือรีบเก็บของแล้วก็รีบไป ยังไม่ได้บอกใครนะคะว่าเจออะไร
อืมอืม
พอกลับไปแล้วค่ะ ก็เลยถามว่า เอ้ยพี่ ห้องพี่อะมีอะไรหรือเปล่า ทำไมหรอ นี่เออพี่เนี่ยหนูเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะ มีคนมาดึงขาหนูนะอะไรเงี้ย
อ่า
เขาบอกว่า
อ่า
อ๋อ ปกติ โดนกันทุกคน
อ่า
บอก อ้าว ทำไมไม่บอกอ่ะ ก็พี่คิดว่าแกไม่เจอ พี่ก็เลยไม่ได้บอกไง
อ่า
ใช่ค่ะ ก็คือมีประมาณนี้ก็คือสี่พาร์ท
อ่า แล้วเป็นใครก็คือไม่ไม่รู้
เหมือนพี่แกเล่าให้ฟังว่าเป็นเจ้าที่ที่อยู่บ้านของแกค่ะเพราะเขาห่วงห้องนี้มาก
อ่า ครับ
ใช่ค่ะ เหมือน เหมือนคนที่นอนได้น่าจะเป็นคนในครอบครัวของเขา
อืม
เขาถึงจะให้นอนอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราเคยมานอนแล้วนี่
ตอนนอนคืนแรกไม่เจอค่ะ เจอคืนที่สอง
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า อ๋อ เจอกันทุกคนแหละเคสเนี้ย เคสเดียวกัน ดึงแขนดึงขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วปู่มาช่วย
ใช่ค่ะ ปู่มาช่วย มาชี้หน้า
อ่า
คนนี้แบบ เออ อย่ามายุ่งกับเขานะ อย่ามายุ่งกับหลานนะ
อ่า
ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปู่ปู่มาไล่เจ้าที่
ใช่ค่ะปู่น่าจะที่เหมือนตอนที่นอนดูค่ะ
เออ เออ
เหมือนดูหนังสดอะค่ะ
อืม
ข้างซ้ายก็ผี ไอ้ขวาเนี่ยก็ผี เอาไงดี
อืม
กลัวไหนก่อน
อ่าอ่า
ใช่ค่ะประมาณนั้น
อ๋อ ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะเราเล่าถึงขนาดนี้ไม่ได้ไม่คุณยาไม่ได้กลัวผีแล้ว
<chuckles>
เออ
แต่เคสสุดท้ายกลัวจริงนะคะ คือเขามาดึงแขนดึงขา คือเป็นเคสที่เจอ หนักที่สุดที่เคยเจอมา
อืม อืมโอ้เท่าที่ฟังดู
เพราะปกติจะเจอแค่แบบ
ครับ
ยืนไปยืนมา แต่นี่คือดึงแขนดึงขา คือมันหนักมาก
อืมอืมอืม อ่าทุกวันนี้ยังเจออยู่ไหม
ถ้าเป็นปู่อะค่ะ ยังยังเจออยู่บ้างค่ะ
อืม อืม โอเคก็ยังมี
แต่จะไม่ได้เจอบ่อย
ครับก็ยังคิดว่าปู่ยังอยู่ถูกไหม
ใช่ค่ะคือเหมือนปู่เขายังอยู่เขายังไม่ไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ่านะฮะโอเคโอเคได้ครับคุณยานั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของผีปู่ ที่ว่านี้นะ
ใช่ค่ะ
เออเอาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ปู่เยอะๆนะ
ได้ค่ะ
นะโอเคได้คุณยาขอบคุณมาก
ค่ะเรื่องเล่าอาจจะไม่ได้น่ากลัวมากนะคะอาจจะเล่าแบบไม่ถูกใจใครก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าหนูก็เพิ่งหัดเล่าใหม่
ไม่อะไร เออเอาหน้าเป็นสไตล์เราสไตล์เราเราไม่กลัวเรานี่คือเล่าของมุมมองคนไม่กลัวผีต้องบอกอย่างนี้ก่อน มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่มีอะไรผิดเลย
ค่ะ
นะ อย่างเงียบสิ
ค่ะ
<laughs> โอเคโอเคได้
หนูก็กำลังงงๆอยู่กำลังแบบเออกลัวเขาแบบเอ๊ยยังไงแต่จริงๆเรื่องผีเนี่ยค่ะหนูเจอบ่อยมากเจอจนชินแล้วค่ะเดี๋ยวจะมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังขอไปเรียบเรียงก่อน
ได้ อ่า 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 อ่าได้ได้ได้โอเคโอเคได้คุณยายยังไงขอบคุณมากๆนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ